สวัสดีครับ วันนี้เด็กวัดพาตะลอนจะพาไปวัดที่มีกระแสโด่งดังจากละครเรื่องพรหมลิขิต ซึ่งเป็นละครภาคต่อจากเรื่องบุพเพสันนิวาส ทำให้ตอนนี้ไม่มีวัดใด fever เท่ากับวัดไชยวัฒนาราม ตั้งอยู่ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาอีกแล้วนะครับ ในวันนี้เราจะพาทุกท่านไปรับชมและรับฟังประวัติความเป็นมา โบราณสถานที่มีสถาปัตยกรรมสวยงามติดอันดับโลก วัดไชยวัฒนารามตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาด้านทิศตะวันตกนอกเกาะเมืองอยุธยา ในพื้นที่ตำบลบ้านป้อม อำเภอพระนครศรีอยุธยา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัดนี้แต่เดิมเรียกว่าวัดชัยยาราม และวัดชัยชนะทาราม เป็นพระอารามหลวงสมัยอยุธยา สร้างขึ้นในปี พ.ศ. 2173 รัชสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง โดยทรงสถาปนาเป็นวัดฝ่ายอรัญญวาสี ณ บริเวณที่ดินซึ่งเป็นนิวาสถานของพระราชชนนี ทรงสร้างเพื่ออุทิศถวายพระราชชนนีและเฉลิมพระเกียรติ พระองค์ที่มีชัยชนะต่อการรบกับเขมร สถาปัตยกรรมหลักซึ่งเป็นประธานของวัดได้แก่กลุ่มปรางค์ 5 องค์ ล้อมรอบด้วยระเบียงคด มีอาคารทรงปราสาทยอดอยู่กึ่งกลางและมุมของระเบียงคดแต่ละด้านเรียกว่าเมรุทิศ เมรุราย รูปแบบสถาปัตยกรรมต่างๆ ตลอดจนแผนผังในการก่อสร้างโบราณสถานภายในวัด แสดงให้เห็นถึงพระราชนิยมของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง ที่รับอิทธิพลความเชื่อในแบบเทวราชาของขอมเข้ามาในรัชสมัยของพระองค์ วัดแห่งนี้กลายเป็นวัดหลวงที่ใช้เพื่อบำเพ็ญพระราชกุศลของพระมหากษัตริย์ในสมัยอยุธยา และยังถูกใช้เป็นสถานที่ถวายพระเพลิงศพพระบรมวงศานุวงศ์เกือบทุกพระองค์ ทำให้วัดไชยวัฒนารามนั้นได้รับการดูแลและปฏิสังขรณ์เป็นอย่างดีในสมัยนั้น โดยหลังจากการเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง วัดไชยวัฒนารามได้ถูกปล่อยทิ้งร้างเรื่อยมา บางครั้งมีผู้ไม่หวังดีเข้าไปลักลอบขุดหาสมบัติ เศียรพระพุทธรูปถูกตัดขโมย มีการรื้ออิฐที่พระอุโบสถและกำแพงวัดไปขาย จนกระทั่งกรมศิลปากรได้เข้ามาทำการอนุรักษ์ในปี พ.ศ. 2530 จนแล้วเสร็จในปี พ.ศ.
2535 วัดแห่งนี้จึงกลายเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์มาจนถึงปัจจุบัน ในปี พ.ศ. 2554 วัดไชยวัฒนาราม ซึ่งเป็นโบราณสถานสำคัญที่สุดแห่งหนึ่งในอุทยานประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา ถูกน้ำท่วม และได้รับความเสียหายอย่างมาก กรมศิลปากรและกองทุนโบราณสถานโลกจึงสำรวจประเมินและบันทึกสภาพปัจจุบัน รวมทั้งพัฒนาระบบควบคุมการระบายน้ำและป้องกันน้ำท่วมให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น นี่ก็เป็นประวัติความเป็นมาของวัดไชยวัฒนาราม วัดที่เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่สวยงามและเป็นโบราณสถานที่สำคัญของโลก ในปัจจุบันนักท่องเที่ยวเข้ามาเยี่ยมชมเป็นจำนวนมาก ทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและชาวต่างชาติ บางคนก็มีการใส่เสื้อชุดไทยย้อนยุคในสมัยก่อน เพื่อให้อินไปกับละครบุพเพสันนิวาส และละครเรื่องพรหมลิขิตที่ยังฟีเวอร์อยู่ในขณะนี้ ทุกท่านถ้ามาท่องเที่ยวแล้ว อย่าลืมรักษาสถานที่และร่วมกันอนุรักษ์ความเป็นไทย สถาปัตยกรรมแห่งนี้ให้คงไว้อยู่คู่กับคนไทยต่อไปด้วยนะครับ วันนี้เด็กวัดพาตะลอนขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ อย่าลืมกด Subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ